วิธีการใช้งานระบบการสมัครรางวัลเลิศรัฐประจำปี พ.ศ. 2564 สาขาบริการภาครัฐ ประเภทยกระดับการอำนวยความสะดวกในการให้บริการ
ทำการเข้าสู่ระบบเพื่อเข้าล็อกอินด้วย Username และ Password ที่ทางสำนักงานกพร.ได้ให้กับหน่วยงาน โดยเข้าผ่านเว็บไซต์ awardsopdc.go.th/awardregister หลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่เว็บไซต์หน้ารายละเอียดการสมัครรางวัล ให้คลิกสมัครขอรับรางวัล ให้เลือกคลิกรางวัลบริการภาครัฐประเภทยกระดับอำนวยความสะดวกในการให้บริการ เมื่อคลิกเรียบร้อยแล้วจะปรากฏดังภาพต่อไปนี้ ในแบบฟอร์มที่ 1 ข้อมูลการสมัครรางวัล หน่วยงานจำเป็นต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน แล้วจึงคลิกยืนยันข้อมูล ในส่วนการแนบไฟล์เอกสาร ให้กดเมนูข้อมูลการสมัคร ทำการคลิกที่เครื่องหมายลูกศรชี้ขึ้นสีเขียว เพื่อเข้าอัปโหลดแบบฟอร์มการสมัคร กดอัปโหลดไฟล์ DOC และ PDF หลังจากนั้นเมื่ออัปโหลดแล้ว ให้คลิกยืนยันข้อมูล เมื่อคลิกยืนยันข้อมูลและอัปโหลดข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กลับมาที่หน้าข้อมูลการสมัครรางวัลอีกครั้ง ทำการคลิกที่เครื่องหมาย Service Data เพื่อกรอกรายละเอียดกระบวนงาน
เมื่อเข้าสู่ขั้นตอนการบันทึกข้อมูล จะปรากฏข้อมูลสรุปผลการดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2559 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ให้เติมชื่อกระบวนงานบริการและสามารถตรวจสอบรหัสคู่มือ
เมื่อคลิกเครื่องหมายตรวจสอบรหัสคู่มือ จะปรากฏรายละเอียด และให้เราเลือกกระบวนงาน ให้คลิกติ๊กถูกในช่องสีเขียว เมื่อกรอกข้อมูลจนถึง 1.9 แล้ว ให้เราคลิกบันทึกข้อมูล
เมื่อกดบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะมีข้อความปรากฏขึ้นมาว่า ระบบได้บันทึกข้อมูลสรุปผลการดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2559 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เรียบร้อยแล้ว โดยข้อมูลที่ปรากฏนั้นจะเป็นเพียงคะแนนการประเมินตนเองเท่านั้นค่ะ
เมื่อต้องการเพิ่มกระบวนงาน ให้คลิกเพิ่มกระบวนงาน หรือหากต้องการแก้ไขข้อมูลก็ให้คลิกแก้ไขข้อมูลค่ะ เมื่อต้องการนำข้อมูลที่กรอกข้อมูลแสดงผลในรูปตาราง Excel ก่อนยืนยัน ให้คลิกรายงานกระบวนการค่ะที่เป็นตัวปุ่มสีฟ้า ก็จะปรากฏเป็นไฟล์เอกสารดาวน์โหลด และเมื่อเปิดไฟล์ออกมาจะปรากฏเป็นภาพดังกล่าวค่ะ เมื่อท่านกดยืนยันข้อมูล ระบบจะบันทึกกระบวนงานทั้งหมดที่ท่านกรอกรายละเอียด และไม่สามารถแก้ไขเป็นรายกระบวนงานได้ หรือเพิ่มกระบวนงานที่จะสมัครได้อีก ทางหน่วยงานควรตรวจทานให้แน่ใจก่อนกดยืนยันนะคะ และเมื่อคลิกยืนยันข้อมูล จะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลใด ๆ ได้อีก แต่ท่านจะสามารถดูข้อมูลได้อย่างเดียวเท่านั้นค่ะ เมื่อสมัครสมบูรณ์ จะปรากฏข้อความว่าสมัครสมบูรณ์ในตัวผลงานนะคะ กรณีที่ต้องการแก้ไขข้อมูลการสมัคร เมื่อยังไม่ได้กดยืนยัน ให้เข้าไปที่เมนูข้อมูลการสมัคร และให้กดปุ่ม Service Data หรือคลิกตัวไอคอน Service Data ที่เป็นตัวอย่างอยู่ด้านขวามือเลยนะคะ หน่วยงานสามารถแก้ไขข้อมูลที่สมัครได้ แต่ไม่สามารถส่งสมัครซ้ำได้ และเมื่อท่านสมัครซ้ำจะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาดังภาพค่ะ ทางก.พ.ร.ขอขอบคุณหน่วยงานทุกท่าน หากต้องการติดต่อสอบถาม สามารถติดต่อสอบถามตามหมายเลขที่ขึ้น หรือติดต่อทางไลน์รางวัลเลิศรัฐได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ